สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับปุยเช่นเคยนะคะ วันนี้ปุยอยู่ที่ ทันแทน ทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือ ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แล้วอยากจะบอกไว้ก่อนนะคะ เต็นท์ของเราอยู่ก่อนถึงไฟแดงหนองเสือนะคะ ทางเข้าเมืองซ้ายมือค่ะ อยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แน่นอนปุยมีรถ นี่เลยค่ะ เป็น Ford Ranger XLT นะคะ ตัวนี้เป็นแคปเปิดได้บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะปี สองพันสาม ค่ะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดห้า ค่ะ แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ คันนี้นะคะยังเป็นขับโฟร์ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ บอกไว้เลยนะคะ แล้วราคาตัวนี้คือ สองแสน นิดๆเองค่ะ สองแสน นิดๆเองค่ะ คือสภาพคือใหม่มาก คืออยาก ปุยอยากจะพาไปชมเลยค่ะ ว่าคือ ปี สองพันสาม แต่สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยขนาดไหน แล้วนี้เลยค่ะ ก็คือไฟด้านหน้า บอกแล้วค่ะว่าสวยมากๆ คือไฟนี่ขาวใสมากเลยค่ะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ คือเขาเป็นโครเมียมนะคะ ดูเลยค่ะ สวยมาก โลโก้ Ford อยู่ตรงกลางเลยค่ะ อยากจะบอกว่าสวยและดูดีมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วนี้นะคะล้อ ตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาให้บันไดข้างมาด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นโครเมียมค่ะ นี่นะคะ โลโก้ไฟเลี้ยวข้างอยู่นี่เลยค่ะ มือจับนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ชุบโครเมียมเลยค่ะ นี่ปุ๋ยให้ดูเลยคือสภาพสวยมาก นี่เลยค่ะ ตามรูปเลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าทำอาชีพอะไรก็สามารถออกได้ค่ะ นี่นี่นี่ปุ๋ยอยากให้ดูอีกนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ คือบอกไว้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นขับสี่นะคะนี่เลยค่ะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีกันชนมาให้ค่ะนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นบันไดสองระดับนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นปี สองพันสาม นะคะ มือจับเขาเป็นรูปแบบนี้แล้วค่ะ สะดวกต่อการเปิดปิดมากเลยค่ะคันนี้ แล้วอย่างที่ปุยบอกไปนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็สามารถออกได้ค่ะ ยิ่งเครดิตดียิ่งฟรีดาวน์เลยนะคะ เราไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ก็คือโฉมหน้าด้านใน แล้วปุยก็บอกแล้วว่าคันนี้นะคะ เป็นแคปเปิดได้ค่ะ คือนี่เลยค่ะ สภาพโดยรวมนี่คือกว้างมากสวยมากดูดีมากค่ะ คือบอกว่าราคาแค่นี้แต่คือ สุดยอดจริงๆค่ะ คือคุ้มค่าเกินคำบรรยายเลยค่ะ ที่แผงประตูนะคะ บอกเลยตัวนี้นะคะ เป็นระบบกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มือจะปิดเปิดก็ชุบโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะ มีตัววัดบูสต์เทอร์โบให้ด้วยค่ะ ก็ เอาไปเลยค่ะ แถมไปเลยค่ะ คือได้ได้ไปเลยค่ะแบบนี้ พวงมาลัยก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่เลยค่ะ ไมค์นะคะ ก็จะเป็นไมค์แบบอนาล็อกนะคะ นี่นะคะ คือคอนโซลตรงกลาง คือยังคงสภาพเดิมๆเลยค่ะ นี่ค่ะ และนี่ในเรื่องของเกียร์ อย่างที่ปุ้ยบอกข้างต้นไปนะคะ แถมมีกล่อง แถมมีช่องใส่แก้วด้วยนะคะ นี่นะคะ ด้านตรงกลาง เบาะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วนี่เบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นสีเทานิ่มมากๆเลยค่ะ คือสภาพเขาเอี่ยมจริงๆเลยค่ะ อย่างที่ปุ้ยบอกข้างต้นไป อ้าว เราไปสรุปราคากันเลยดีกว่าค่ะ สภาพภายนอกสวยมาก ภายในก็สวยจริงๆค่ะ ราคาคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่คะ เราไปชมกันเลย นี่นะคะก็คือ Ford Ranger นะคะ เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ ปี สองพันสาม ค่ะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดห้า เป็นเกียร์โฟร์นะคะ อย่างที่ปุ้ยบอกไป คันนี้นะคะ เป็นแคปเปิดได้ค่ะ เป็นรถครอบครัวก็ดี รถทำงานก็ work เลยค่ะ คันนี้ อย่างที่ปุ้ยบอกไปนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้ราคาอยู่ สองแสน นิดๆ อยากรู้ไหมคะเท่าไหร่ ราคาคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทถ้วนเลยค่ะ โห ราคาแค่นี้ก็คือได้รถสภาพสวยและดูดีมากเลยค่ะ อย่างที่ปุ้ยบอกข้างต้นไป เป็นไงคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก ศูนย์ ห้า สอง ห้า ห้า แปด หรือจะสอบถามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ Facebook หรือแอดไลน์ก็ได้ค่ะ ปุ้ยสะดวกตอบค่ะ คันนี้นะคะ คือผ่อนได้นะคะ ออกรถกับทรงพลวันนี้อย่างที่ปุ้ยบอกไปนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีและพรบค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หากคุณลูกค้าสนใจคันอื่น ทางทรงพลรวมยนต์ของเรานะคะ ไม่ได้มีแค่รถกระบะอย่างเดียวนะคะ มีทุกรถเลยค่ะ รถทุกรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะรถครอบครัว รถทำมาหากิน มีหมดเลยค่ะ อยากบอกว่ารถทรงพลนะคะ คือสภาพนี่ป้ายแดงเลยค่ะ แต่ราคานี่เบาๆมากเลยค่ะ ราคาไม่แรงเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวไปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ